กลายเป็นกระแสว่อนโซเชียลสำหรับนักแสดงสาวเป้ยปานวาดที่ไปร่วมงานอีเวนต์หนึ่งในช่วงสัมภาษณ์ได้ปล่อยโฮถอนตัวจากซีรีส์ตาทาตา I am what I am ของผู้จัดเจนี่เทียนโพธิ์สุวรรณกับเพชรอิทธิที่เพิ่งจะบวงสรวงเปิดตัวนักแสดงไปไม่นานมานี้
ทิ
เนื่องจากมีการเพิ่มบทเลิฟซีนเข้ามากลางคัน ซึ่งไม่ได้อยู่ในข้อตกลงที่คุยกัน และยังมีประโยชน์ที่ทำให้รู้สึกเสียความรู้สึกลานตนอยู่มาวงการมา
สึก
20 ปี ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ เพราะตนรู้สึกว่าเขาเหมือนด้อยค่าใส่ร้ายป้ายสีเราในทางที่ไม่ดี เผยให้หุบปาก หากเอาเรื่องตนไปพูดในทางที่ไม่ดี เรื่องนี้ไม่จบแน่ ส่วนตัวไม่ได้เกี่ยวกับเจนนี่ ไม่ได้ทะเลาะกัน แต่เป็นคนอื่นและไม่เกี่ยวกับค่าตัว เพราะตอนที่เจนนี่ติดต่อมาคือรับปากทันที เพราะอยาก support ท่ามกลางชาวเน็ตนะคะ
เพื่อน
ก็เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้เป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะล่าสุดทางด้านเจนนี่ได้ออกมาเคลื่อนไหวถึงประเด็นดังกล่าว โดยการโพสต์ IG Story ว่าฝากถึงพี่ๆนักข่าวทุกท่านด้วยนะคะ การพาดหัวข่าวควรไตร่ตรองอย่างรอบคอบและถี่ถ้วน เพื่อไม่ให้เกิดความเข้าใจผิดหรือสร้างผลกระทบที่ไม่ควรเกิดขึ้น ขอบพระคุณมากค่ะ ทั้งนี้ใคร่ขอความกรุณาจากแฟนๆและผู้ติดตามข่าวทุกท่าน โปรดอ่านแล้วไตร่ตรองเนื้อหาข่าวอย่างรอบคอบก่อนที่จะมีการตัดสิน หรือวิพากษ์วิจารณ์ต่อบุคคลนั้น ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ การเขียนข่าวเพื่อความบันเทิงสามารถทำได้ แต่ควรคำนึงถึงการเขียนในลักษณะที่ทำให้ประชาชนไม่เกิดความเข้าใจผิด การพาดหัวและนำเสนอข่าวจึงควรอยู่ในขอบเขตที่ชัดเจน และสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องต่อสังคม ขอบคุณค่ะ